I give you my heart.
ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะ ปั้มชนเต็มๆเลย โอ้โห เดี๋ยวไปเปิดตัวหน่อยดีกว่า ลืมเปิดตัว โอเค นี่เอาตรงนี้แล้วกัน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับอยู่กับผมใน Raser Channel เช่นเคยนะครับ วู้ แล้ววันนี้นะครับ เดี๋ยวนะ สวัสดี นะ หนึ่ง สอง สาม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับอยู่กับผมใน Raser Channel เช่นเคยนะครับ วู้ แล้ววันนี้นะครับผมได้ทำการเปลี่ยนไมค์ใหม่แล้วนะครับ เป็นไมค์หูฟังแทนนะครับผม แล้ววันนี้เนี่ยเรานะอยู่กับผม แล้ววันนี้เนี่ยเราไม่ได้อยู่ที่ แล้ววันนี้นะครับ แล้ววันนี้นะครับผม อยู่กับผมนะครับ กับไม่มีคนนั่งแท็กซี่เลยสตูดิโอนะครับผม และก็ .exe studio นะครับ วันนี้นะครับผมเรานะครับก็จะมานั่งแท็กซี่กันนะครับผม เราไม่ได้นั่งแท็กซี่นะครับ วันนี้เราก็จะมาขับแท็กซี่นะครับ เป็นคนขับแท็กซี่ครับผม ดูซิว่าเราจะได้ตังค์กี่บาทเอ่ย เดี๋ยวผมจะพาไปรับตังค์ก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปขับ นี่เราจะไปรับตังค์ตรงนี้นะครับ เดินทางไปกับผมเลย วู้ นี่เรามาถึงแล้วนะครับผม อุ้ย เลยปะเนี่ย ไม่เลยครับผม นี่ร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตแถวนี้นะครับผม เราก็จะมารับตังค์ที่นี่นะครับ นี่ ที่เขาเรียกว่าเทคโนโลยีหมดหน้าตักนั่นเองนะครับผม สำหรับภารกิจนี้ นี่เทคโนโลยีหมดหน้าตักนะครับ เราก็จะมาเก็บตังค์กันนะครับผม แต่ว่าคือคราวนี้เนี่ยเราไม่มีตังค์พอ เราเก็บได้แค่ตรง เฮ้ย เก็บตังค์เลย โอ้ เล่น 10,000 ครับผม เยอะจริงๆ ไป โอ้ย เดี๋ยววันนี้นะครับ เราก็จะพาท่านผู้ชมนะครับไปทัวร์รอบเมืองกันนะครับผม ดูซิว่าเมืองของเราเนี่ยจะเป็นยังไงครับผม เดี๋ยววันนี้นะฮะ โอ้ โอ้ย ที่ตีนเคยเห็น NPC แบบนี้มาครั้งแรก โอ้ จะ โอ้ ชนเข้าไปแล้ว โอ้ โอ้ รู้สึกเพลียๆไงก็ไม่รู้ว่าเวลาเจอ NPC แบบนี้ นี่เลยนะครับผม แถวนี้เนี่ยครับ ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ อ๋อ ก็จะเป็นที่เรียกว่า เอาเข้าไป แถวนี้ก็จะเป็นที่เรียกว่าไซต์ก่อสร้างนั่นเองนะซึ่งมันใหญ่มหึมามากเลยนะครับ แต่ว่าเราไม่ขอเข้าไปดีกว่านะครับ นี่โอ้โหเราจะมาวนพาทัวร์วนรอบๆนะครับ เมืองสวยจริงๆครับผม นี่ผมปรับกราฟิกเลยนะ แต่ว่าคือกล้องอาจจะมองแบบ ความคมชัดกากๆนะครับผมจริงๆแล้ว เครื่องนี้ 1080p นะครับ แต่ว่าแอปอัดเนี่ยมัน 720p นะ ไม่เหมือนแอปเก่านะ 1080p มันจะคมชัดกว่า เหตุผลที่ผมเลือกอันใหม่เนี่ย เพราะว่าเนื่องจาก แอปเก่าเนี่ย มันจะเด้งออกทุกครั้งนะครับผมเวลาผมจะอัด แล้วมันก็คือ คลิปที่ผมเซฟไว้หลังจากที่ผมอัดเสร็จก็จะหายไปด้วยครับผม แล้วจะกดลงรถทำไมวันนี้ แถวนี้นะผมก็จะเป็นสถานที่ที่ เขาเรียกว่าเป็นทางหลวงนะเป็นทางหลวงรอบๆเมืองเลยนะครับผม นี่อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านนะหมู่บ้านหลังเล็กๆซึ่งไม่ค่อยจะมีอะไรสักเท่าไหร่นะครับ แต่วันนี้เนี่ยเรานะครับผมได้มามีบ้านแล้วนะครับผม บ้านของเราอยู่ไหนเอ่ยเนาะ ท่านผู้ชมเห็นตะกี้ไหมครับ โอ้โห ถ้าไม่เห็นนี่ผมเดี๋ยวผมซูมให้แล้วเนี่ยโอ้โห โอ้ยไม่ได้ตั้งใจจะชนคุณตำรวจมาชนผมเองอ่ะโอ้โห คุณตำรวจมาชนผมเองแล้วก็จะมาหาว่าผมเป็นคนที่ชนรถตำรวจผิดกฎหมายหรือไง โอ้ นี่คือการขับรถซิกแซกครับผม ซิกแซกหลบตำรวจไปเลยเนียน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 ไปเลยครับผม โอ้ยชน ชนครับจังหวะนี้ ตึ๊ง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  ใครโทรมาวะเนี่ย ติ๊ดติ๊ด ฮัลโหล อ้าวคาเรน ว่าไงหรอ อ๋อให้ไปทำภารกิจเนี่ยนะ โอ้โห ขับแท็กซี่อยู่เลยคนขับก็ไม่มีสักคน โอเคได้ เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวนี้แหละโอเคนะ ไปท่านผู้ชมฮะเรามีภารกิจต้องทำครับผมก็คือภารกิจที่เราเรียกว่านะครับ ที่เราเรียกว่าการที่เราจะต้องไป เจอกับแก๊งทวงหนี้นะครับผมแต่ว่าคือเพื่อนของเรานะครับผมอยู่ดีๆนะไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราคาเรนขับรถมาก่อน มาเดี๋ยวขอจอดรถก่อนครับ มาเดี๋ยวคาเรนจะมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรารอครับ แล้วครับผม นี่ โอ้โห เราคุยกับคาเรนนะผมเพราะว่าคือเนื่องจากเขามีธุระนะครับอ๋อว่าไงหรอ ไปที่ดันเนลิน หมู่บ้านที่เพิ่งขับมา ต้องไปเจรจากับพ่อค้าอาวุธเนี่ยนะ โอ้โห มันเป็นอะไรที่เป็นภารกิจที่ รู้สึกว่าจะต้องขับไปเรื่อยๆนะครับผม
ฉันไปไงอ่ะ คราวนี้เราต้องขับไปนะแล้วจากนั้น คาเรนก็พูดไปพูดมานะซึ่งตัว รถพวกนี้มันขวางทางอย่างมากเลย เราต้องขับรถไปนะครับผมขับรถไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง เราจะขับรถไปที่ไหนนะ ที่หมู่บ้านที่ไหนนะเฮ้ยเดี๋ยวนะ นั่นมัน หมู่บ้านที่เราขับไปตอนกลางคืนที่จำได้อยู่ครับผมหมู่บ้านดันเนอร์ลินนี่เองโอ้โห ว่าแล้วทำไมชื่อถึงเป็นอย่างนี้
สังเกตดูดีๆนะครับผม ปวดหัวมาก ตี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 เป็นอะไรเหรอพี่จะกระตุกลมชักเหรอพี่ นี่มาถึงแล้วนะครับผม ไอ้น้อเอ้ยเราได้ปืนมาครับผม เราต้องแตะไอคอนหลบแล้วไงต่อ หลบแล้วไง เฮ้ย ค่ะตักเลงมาแล้วยิงยิงยิง ยิงปืนใช้ปืนไอ้นี่ฮะปืนอะไรก็ไม่รู้ยิงไปเรื่อยๆก่อน ยิงไปให้หมดก่อนเป็นปืนกลเบา อย่าเพิ่งยิงมาดิพี่ ชักหลบกระสุน จบ ให้ยิงสามนัดยิงสามนัดยิงสามนัดโอ้โหยิงแบบ Free Fire เทคนิค Free Fire โอ้โหยิงแตกครับผมโอ้โหแตกหมดเลย What the freak ยังมีอีกเหรอเนี่ยโอ้เกือบตาย ตุ๊บตุ๊บปรึบ ปรึบ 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 ปรึบปรึบ ปรึบ ปรึบ ยิงสามนัด ยิงสามนัดยิงสามนัดโอ้โหยิง นัดโอ้โหหัวแตกครับผมโอ้โห สุดยอดเก็บสมบูรณ์นะครับผมได้ตังมา 5,000 บาทครับไม่รู้เอามาทำไม นี่รถแท็กซี่ของเราวาร์ปมาอยู่แบบโอ้โห ไอ้รถเมล์เอ้า เป็นอะไรเนี่ย ช่างมันเถอะนะฮะ ตับ ขับรถไปครับผม โอ้ โห เด้งกลับมาตรงนี้เลยครับผมนี่คือการขับแบบ stunt jump นะครับผมไปขับ stunt jump ผมแค่โชว์ ตืดตืดเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นไหมครับผมลงมาปุ๊บแล้วก็ลอดใต้โอ้ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งนะครับผมที่ ผมไม่ได้ลงคลิปนานเนี่ยที่ท่านผู้ชมเห็นนะเพราะว่าเนื่องจากผมติดธุระแล้วก็มีการบ้านเยอะมากเลยนะครับผมในช่วงปิดเทอมนะฮะ ซึ่งก็จะต้องมีเรียนด้วยนะครับก็เลยไม่ได้ลงคลิปเยอะนะฮะแล้วก็มีธุระเยอะด้วยสำหรับวันนี้นะครับผมถ้าใครอยากจะให้ผมทำอีกแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับวู้ วู้ ไปเลย แดก